สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอแนะนำเสาแขวนตะเกียงจาก Hitorhike ครับ รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่พกพาได้นะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูครับมาดูว่าคุณภาพเป็นไงบ้าง โอเค นี่มีซองมาให้ด้วยนะครับ ข้างในเนี่ย แล้วก็มีซองเล็กอีกใบหนึ่ง เดี๋ยววัดให้ดูนะครับว่าขนาดแต่ละท่อนเนี่ย มีความยาวเท่าไหร่ มีทั้งหมด 3 ท่อนนะครับ สามารถแขวนตะเกียง หรือว่ามีที่แขวนได้ 2 ตำแหน่งครับ ท่อนนี้ยาว 35 เซน อันนี้ 32 35 นะครับ และมี อันนี้แถมมาให้ด้วยครับ ตัวนี้เป็นตัวจับกับอุปกรณ์หรือโต๊ะเก้าอี้นะครับ ส่วนชิ้นนี้นะเป็นสมอบก ในกรณีที่แคมปิ้งกลางแจ้ง จะใช้สมอบกปักไปที่พื้นครับ เพื่อยึดติดกับพื้นดิน แต่ละท่อนมีความหนาประมาณ 1 มิลลิเมตรนะครับ โอเค เดี๋ยวประกอบให้ดูเลยครับ เวลาใช้งานเนี่ย ใช้งานง่ายครับ ใช้เวลาประกอบ ไม่นาน จุดนี้เป็นตัวล็อกเสานะครับ ขณะเวลาที่ประกอบเข้ากัน นี่ครับ เมื่อประกอบเข้ากันแล้วเนี่ย ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ เดี๋ยวนะ ประมาณ 120 เซนครับ ประมาณ 1.20 มตร ถ้าติดกับ อุปกรณ์หรือโต๊ะเนี่ยก็จะตัวนี้ไม่จำเป็นละ ถอดออกเลยก็ได้นะ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ นี่ฮะ ตัวนี้จะจับกับอุปกรณ์ หรือจับกับตัว โต๊ะนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนเข้าไปเลย โอเค เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เห็นไหมฮะ สามารถที่จะปรับองศาได้นะครับ นี่เป็นโคมไฟนะครับ เดี๋ยวสาธิตให้ดูนะ ปั๊บ นี่ครับ โอเค เห็นไหมครับ ง่ายๆฮะ แล้วก็ พกพาหรือว่า ประกอบนั้นก็ใช้เวลาไม่นานครับ ส่วนความแข็งแรงนั้นผมถือว่า ค่อนข้างแข็งแรงนะฮะ หลังจากที่ประกอบเสร็จแล้ว ความยาว ระดับพื้นก็อยู่ที่ประมาณ 95 เซน สำหรับใครที่สนใจเสาแขวนตะเกียงของ Hitorhike นะครับ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าใน Shopee หรือ Lazada นะครับ แล้วแต่ร้านครับ บางร้านก็ขายถูกขายแพงครับ แล้วแต่กรณี แต่ถ้าสั่งซื้อจากต่างประเทศหรือว่าร้านที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย ราคาก็จะถูกหน่อย แต่ว่า ใช้เวลารอนิดหนึ่งครับ ประมาณ 2-3 สัปดาห์ครับ โอเคฮะ งั้นคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ